ได้เวลาเริ่มเที่ยงแล้วเจ้าค่ะ งัวนางเริ่มมาแต่ท่งพี่น้อง มันฮ้อนแดด มันสิเข้ามากินน้ำ ขนาดประตูฮั้วปิดนะคะ ดูวิธีมันเปิดประตูฮั้วเจ้าค่ะ ทุกตัวทำได้หมด เป็นได้เบิดเจ้าค่ะ มันจะใส่หัวใส่เขา มันถอดออกเลยจ้า แต่ละตัวเปิดฮั้วเองนะคะ เอาหัวใส่ ใส่ ใส่ ใส่ค่ะ โดยเฉพาะอีดำหน้าแว่นี่ล่ะเจ้าค่ะ ปิดดีปานใดมันก็สามารถเปิดได้เจ้าค่ะ กับสวัสดีจ้า สวัสดีตอนเที่ยงๆ นะเจ้าค่ะ พบพ้อกับอัมรา ราชินีแห่งท้องทุ่งสวยและรวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีบีบี มีตุ๊กตาปลาเจ้าค่ะ สุดท้ายพี่น้อง จักสิไปไส จักสิเฮ็ดเวียกหยังเจ้าค่ะ เมื่อวานก็ฝนตก คิดว่าสิเย็น มื้อนี้ก็อ้าวจ้ะว่า ทั้งอ้าวทั้งแดดเจ้าค่ะ บ่ไปไสมาไสเลยเจ้าค่ะพี่น้องเอ้ย แดดแจ๊แดดแจ้ง อ้าว คือฝนสิตกนำลงมาอีกนี่ล่ะพี่น้อง นี่แหละมักมากินน้ำในอ่างแล้วพอเปิดน้ำไว้มันกินนะเจ้าค่ะ แล้วมันก็สิอ่อนอวยแถวเดิ่นนี่ล่ะ มันบ่ได้อยากดอก มันตั้งมันอยากเข้ามานี่แหละ คันยามเที่ยงแล้วมันสิเข้ามาเจ้าค่ะ เขาก็นอนอยู่ฮ่ม มันฮ้อน มันอ้าวเจ้าค่ะ ฮ่มไม้ฮ่มตอกไปเจ้าค่ะ กราบสบายดีเจ้าค่ะ สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนนะเจ้าค่ะ ทั้งใกล้และไกล บ่ว่าจุดใดในโลกนี้ ขอกล่าวสบายดีเจ้าค่ะ พบพ้อกับอัมรา ราชินีแห่งท้องทุ่งสวยและรวยมาก มีบ้าน มีรถ มีคอนโด มีทีวี มีตุ๊กตาปลาเจ้าค่ะ สุดท้าย พี่น้อง สุดท้าย ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่แหม่มจากเชียงใหม่นะเจ้าค่ะ เปิดช่องบ่าวหมีก็สิมาลองชุดก็อยู่ช่องอีอัมราเด้อเจ้าค่ะ เอื้อยเพิ่นใจดีใจดีเนาะจ้ะ เพิ่นฝากอันชุดมาให้ประมาณ โอ้ย ประมาณ 20 ชุดนี่แหละ แต่ก็เป็นมือใหม่พร้อมนะเจ้าค่ะ ขอบคุณมากมาย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ว่าจะสวยไหมเอ่ย มาแต่ไกลนะคะ มาจากเชียงใหม่พุ้น ป๊าด หลายถุงหนึ่งพี่น้อง มาลองดูซิ ตัวไหนจะสวย เดี๋ยวลองถุงใหญ่ว่ามีแบบไหนบ้างนะเจ้าค่ะ ฝนเซาตกแล้วก็ฮ้อน เอา จะเอ อมคอ จูลู สายอมคอ ชุดราตรี โอ้ย ตาอุ่นอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ คุณพี่แหม่ม ว่าสวยเหมาะกับหนังหนานางหรือบ่นะคะ เพิ่นฝากมากล่องบักใหญ่หนึ่ง ฝากมาทางบ่าวหมี แต่นางบ่รู้ดอกจ้ะ มีหลายคนของสาวเอื้อย พอลูกหก ขอโทษขออภัยนะคะ ใส่กางเกงลีนนะคะ ต้องใส่คู่ส้นสูงค่ะ อุ๊ย สวยอะสู สวยนะคะ สวย ขอบคุณค่ะ พอดีเป๊ะค่ะ ไซส์ M นะคะ นางใส่เสื้อผ้าไซส์ M ค่ะ แต่ต่อไปบ่ฮู้ว่าสิใส่ไซส์ใดนะคะ คือสิบ่อ้วนไปกว่านี้ปะ ฮัดหุ่มออดลอด ไม่ร่ำไม่รวยก็สวยไว้ก่อน ไม่ร่ำไม่รวยก็จะสวยไว้ก่อน มาลองชุดต่อไปอีกนะเจ้าค่ะ อู้ จะใส่ชุดใด เปิดถุง ถุงหนึ่งมีสองสามชุดพุ้นล่ะ ว่าอันเสื้อแขนยาวตัวนี้ แต่ผ้ามันก็ไม่ร้อนนะ ถึงจะชุดยาวกว่ามันเย็นอยู่ อุ้ย อันนี้เป็นส่ง เป็นคล้ายๆส่งเจ้าค่ะ เป็นส่งนั่นแหละ มีขา หลายเจ้าค่ะ หลาย สิเลือกใส่เสื้อผ้าในห้องกันหลาย ใส่ตัวสบายสบาย มันบ่ร้อน หลายถุงนะคะ หลายชุด ชุดใหม่ๆเจ้าค่ะ เป็นเงินกันห่วยหลายบาทเด้อพี่น้องเนาะ นี่ชุดสีดำ จะลองชุดสีดำก่อนนะคะ โอ๊ย คันแดด สีดำมาสิคะ ทั้งได้หน้าทั้งได้หลังล่ะ แขนเดี่ยวเจ้าค่ะ แขนเดี่ยว ไม่ใช่สายเดี่ยวนะ แขนเดี่ยวค่ะ ผ้ายืด ผ้าใส่สบายสบาย เพิ่นเป็นเจ้าของร้าน เพิ่นเฮ็ดผ้าเอง ร้านขายเสื้อผ้าเองเจ้าค่ะ แต่นางก็บ่ฮู้ได้ว่าเพิ่นสิฝากมาหยังมา เพราะว่าบ่ได้แชทฝากมาทางบ่าวหมีเจ้าค่ะ อันเนี้ยน้ำสี อุ๊ย สีดำก็สวยนะพี่น้อง สีดำก็สวยเจ้าค่ะ ค่ะ เลิศเลิศประเสริฐ สิบ่ได้ผัวบ่คะ เสื้อสีดำนะพี่น้อง ถ้าเป็นเสื้อผ้าสีดำนะ ใส่มันก็ดูโอเค ก็ดูดี ใส่ได้ทุกสภาพ มันเข้าได้กับทุกสภาพผิวนะ สีดำ อ่ะ ลองต่อไปนะคะ ที่จะลองให้คุณพี่เพิ่นดู อันนี้กะสายเบี่ยงข้าง จะชอบอยู่นะ สีนี้ก็จะลองใส่ก่อนนะคะ มันเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้ ซ้ายหรือขวาก็ได้ อันนี้จะเป็นตัวสั้น จะถอดนั่นได้บัดนี้ ถอด เนี่ยน้ำเห็บหมาเลย <laughs> แม่เห็นแล้วมาแจ็ค แค่เป็นผ้ายืดเจ้าค่ะ ใส่สบายสบายพี่น้อง เย็นเย็น ไปเที่ยวงานกลางคืนเนาะ ไปผับไปบาร์นะเจ้าค่ะ โอ้ย จะว่าเรื่องเที่ยวบ่ได้ไปชั่วโมงนี้ เที่ยวกลางคืนบ่ได้ไปค่ะ เมื่อคืนนี่บุญตึ้มตึ้มตึ้มมาแล้วบ่ เห็นเขาเจ้าไลฟ์สดอยู่ก็ อุ้ย เป็นตาม่วน มาวงย้อนยุคกับหมอลำเรื่องต่อก่อน ดูอีกตัวต่อไปเจ้าค่ะ โอ้ย ตัวใส่แล้วก็สิมาวางทางพี้ก่อน อุ้ย หลายคือ ตึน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  วู้ เป็นตาฮ้อนแท้ โอ้ย มันเป็นผ้ากำมะหยี่ ขออนุญาตลองอีกนะคะ มันมาทางนี้ อันนี้เป็นโบน่าจะผูกตรงไหนเนาะ ต้องใส่ส้นสูงกับใส่เกิบพี่จันที่ฝากมา สีเขียวเหนียวซับจ้าค่ะ เข้ากับผิวอย่างมาลานะคะ ไม่ร่ำไม่รวยก็สวยไว้ก่อน อุ้ย ถ้าจะมาลองนี่ฮอดค่ำพี่น้อง มันหลายชุด ดูสิ สีนี้สิ เป็นแบบไหนเอ่ย ปี๊บ ชุดแม่เจ้าพญาเจ้าค่ะ มีแต่ราตรีแบบสั้นแบบยาว อันเฮ็ดไม้ก็ว่าจะถอดออกกา สีสุดเหลือง โอ้ย พี่น้อง มันเฮ็ดนมนั่งบ่เด้อ โอ้ย ใส่เต้นรถแห่แล้วจ้ะค่ะ อ่ะ งามได๋ สวย สวยจ้ะ มาลองชุดต่อไปจ้ะค่ะ จะใส่ให้เอื้อยเพิ่นเบิ่งทุกชุดเลยแหละจ้ะ นี่บิดนะเพิ่นเขียนไว้ ไซส์ M โอ้ ไซส์ L L นี่ตัวเล็ก น่าจะตัวเล็ก อ๋อ ตัวตะกี้มันคู่กันกับตัวที่นางใส่นี่ดิ นี่ เนี่ย สองตัว ตัวนี้มีสองตัว อุ้ย สองตัว พอดีคู่กับนางพละคนละตัว เสื้องูเหลือม เป็นหนังค่ะ สุดงูเหลือมงูหลามเจ้าค่ะ มีสองตัว พิจารณาไว้นางละตัวหนึ่ง ต้องไปใส่ยามฮ้อนนะจ๊ะ เสื้อหนังอีกนะคะ F ค่ะ F F แขนยาว ไว้ใส่ยามหนาวสีดำค่ะ ใส่สบาย ลองตัวต่อไปก่อน ใส่ให้เพิ่นเบิ่งเบิดสุดๆ นี่แหละเจ้าค่ะ ชุดนี้คล้ายๆ ด้วง ชุดด้วง ถอดแขนนะคะ ใส่เบิ่งในพี่น้องตัวไหนงามเจ้าค่ะ ราตรีแต่ละตัว อุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ หลวมอ่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่หลวม ใส่ไปใส่ล่ะ ใส่ได้บุญ หลวมค่ะ ตัวนี้หลวม ดูสีเขียวสิ สีเขียวเหนียวซับนี่ ไซส์ M ค่ะ สบาย ไซส์ M นั่งใส่ได้ จะไปเห็นฮอดหนังหน้าคน สวยไหมเอ่ย สวยเจ้าค่ะ ร้อน สวมอีกตัวต่อไปก่อนเจ้าค่ะ ฮ้อนเด้ น้ำบักแข้งย่อยแล้ว ใส่อะไร นางจับมื้อเช้านี่ ก็เลยปีดไว้ ก็เลยปีดกลับ ตัวนี้ไม่มีซิป ไม่มีซิปก็สวมเลย มีแต่ชุดงามๆ พอดีเป๊ะจ้ะค่ะ สิลองหมดทุกตัวนี่ละค่ะ อีหยังคุณพี่ บ่แม่นผ้าห่มนอนบ่นี่ ผ้าปูที่นอน โอ้ ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่มากค่ะ ใส่ไม่ได้ มันใหญ่ ปวด ห่มนั่งได้ ก็สิไว้ให้ผู้จักผู้เขาเจ้าใส่ได้ค่ะ ตัวนี้ก็ใหญ่ ใหญ่จ้ะค่ะ นี่เราจะผ่าที่นั่งใส่ได้ ใส่ได้หมดทุกตัวค่ะ ใส่ได้หมดทุกตัว ดูพอดีมีชาติตระกูลน่ะ เออ ดูดีมีชาติตระกูล ใส่ชุดนี้ก็เลย มันสวยดีอะ ใส่ไปหาจับแขกบ่คะ Hello, where you go? You come from? โอเคค่ะ ก่อนขอขอบคุณนะคะ ขอให้สวยวันสวยคืน รวยวันนี้แล้วก็รวยวันหน้าเจ้าค่ะ พับใส่ถุงไว้ก่อน เนี่ย คู่มันชุดมัน ดีใจนางพลาสองชุดเนาะ มันมีชุดเดียวเหมือนกันสองชุด นางสีนางเขา ให้ไปเล่นอยู่ ไม่ได้ไป ได้ฮ้อนมันเอา โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ความฮ้อน นั่นเห็นหย่อยจั่วๆ มีเอฟซีมาเด้อค่ะ หลังบ้านพุ้น เป็นหมู่ของหมู่น้องนางแหละ มาผัดมาเห็นนางย่างอยู่ เอ้า เคยดูเขาในยูทูบ คือนางคือได้มาอยู่นี้ เพิ่นบ่ฮู้นะ เขาเจ้าบ่ฮู้ เขาเจ้าถาม เขาเจ้ากำลังสิเมือแล้วจ้ะค่ะ ฮ้อนเอาเด้ ฝนตก จักผู้ใดมานทางเด้ อ่ะ พี่น้องจะหามาถึงนี่ก็เสียเวลาพาจากก่อนเด้อจ้ะค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณนะคะ สำหรับเสื้อผ้าสวยๆ ที่แม่นที่สนับสนุนเจ้าค่ะ <laughs> สนับสนุนด้วยร้านเสื้อผ้าจากเชียงใหม่ โอเค พี่น้องจะพอหลายใจห่างจะค่ะ เสียมลาพาจากเบิ่ง ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วจ้ะค่ะ โดยสบายดีจ้ะค่ะ มื้ออื่นว่าสิไปเล่นนำพ่อใหญ่ ไปซื้อนี่ขนมนมไปให้ลาว พ่อใหญ่ที่นางไปผูกแขนมื้อนั้นล่ะกับหม่อมแม่ล่ะค่ะ